ไปสารเคมีนี่ไงอ๋อนี่ไง
Alone be worthy to
ให้คนกินแดกโอ๊ย
ได้
อ่ะเอาของปาใส่ที่เปิดประตู คิดว่านะเฮ้ยเดี๋ยวนะผมมีพลังนี่อยู่ดีว่าพลังให้คน ใช้งานของ เรียบร้อยโอ้โห
กระบาตก
เชี่ยอยู่ดีๆก็มีโออูดอุกกาบาตตกแคน lucius อะไรคอไลวิคาแบบนี้ว่าขับรถได้ไหม ขับได้แต่lucius can bike จักรยาน
จักรยานเท้า
bicycle bike a bicycle no ride a car because he is the boy and no license car no I mean if he can get crash อ๋อหมายถึงว่าไอ้ lucius มันจะโดนรถชนได้หรือเปล่าโอเค โอเค I will go to the road and hit by the car โอเค 3 2 1 โอ้
อ๋อ
he stop the car because I'm a kid and not hit me in on the road โอเค you get it right He the boy Lucius not die okay the dying were yes the driver aware people on the road and is a good driver อันนี้ใช้ไม่เป็นฮะ อ้าวเฮ้ยเอาอ๋อมันกินได้มันกิน ถุงปูนถุงปูนว่ะถุงปูนเอ้าแต่ไม่เป็นไร เฮ้ยไอ้นี่มีกุญแจ เฮ้ยเล่นแม่งนี่ เอายัง
กด เอื้อ ว่าแล้ว
<laughs> โอ้ยโหดมากเลยอ่ะโอ้ยเลือดสาดเลยนี่ขนาดผมปรับระดับต่ำนะเนี่ยภาพต่ำถ้าภาพปรับเต็มเนี่ยผมว่า แม่งแดงเลยอ่ะคลิปนี้น่าจะแดงเลยถ้าเกิดปรับระดับต่ำ น่าจะใช่เกี่ยวกับไฟฟ้าช็อตแต่มันตายแล้วไม่เป็นไร
ข้างบนไง
แต่มันไอ้นั่นไม่น่าจะ หันนะเฮ้ยเดี๋ยวมันมีอะไรอ่ะมันมีกุญแจปะเฮ้ยกุญแจ
แจ
เสร็จกูละเดี๋ยวมึงอยู่ในนั้นก่อนนะพี่อ้วนนะ เดี๋ยวผมหาของก่อน <laughs> สะกดจิตหน่อยสะกดจิตหน่อย ลุกขึ้นมาซะ <laughs> เดินทงเทงมาเลย เฮ้ย
อยู่ในขี้
<laughs>
Good day, sir. You
ไม่มีใครเห็นอะไรใช่ไหมครับตะกี้ไม่มีใครเห็นอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับคิดซะว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะฮะ หมดเวลาขี้แล้ว เดี๋ยวถ้าเราบังคับให้มันแดกกันได้ไหม อ้าว เฮ้ยได้เฉย ขอบคุณครับ ได้เวลาใช้งานสีเหลือง <laughs> เหตุนี้เราจึงต้อง ตั้งไลฟ์เป็นเฉพาะสมาชิกนะครับ เพื่อที่เราจะได้ตัดฉาก บ้องข้าวหลามออก ในตอนไฮไลท์นะครับ นี่คือเหตุผล
ตาแตกเลยกู
คุณจอมบอกตายคาห้องขี้ <laughs> โอ้ยขี้อะ เร็วดิ เรียบร้อย มันโคตรซวยเลยอะคือผมไม่ได้จะฆ่าคนนี้นะ ผมจะฆ่าคนนู้น แต่มึงเสือกเดินมาเอง ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้จริงๆ
โอเคอะไรวะ
ไม่ได้แดกกูครับ เปโตรนะครับผมเขาชื่อเปโตร เฮ้ย
ตัดหรือเปล่า
<laughs> อะไรวะ หัวมันไปกระแทกเครื่อง แล้วเครื่องพัง ฮะ อย่างนี้ก็ได้ เฮ้ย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 อย่างนอก เฮ้ย เดี๋ยวตัวกู อ้าวไฟลุกเอง
อ๋อไฟไหม้
อ้าวแล้วนั่นก็ซวยเลย <laughs> ไอ้นั่นก็เดินมาตาย โอ้โห โอ้โห ปิวเลยภารกิจต่อไปเลยเฮ้ยอะไรสายแดงๆโอ้ยอ้าว โอ้ อีกหนึ่งบั๊กที่ผมค่อนข้างจะเกลียดมากๆก็คือบั๊กที่ทำให้เกมไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ อย่างเช่นบั๊กแบบนี้ครับ แล้วก็คงมีวิธีเดียวที่ <laughs> เริ่มตรงไหนเอ่ย โอ้โห เริ่มนับหนึ่งใหม่ Leave a bad rating review for that game. The game is a very good and scary of the horror game and funny so much. No, I mean for that situation where you got the stuck. Oh, I so very hate when this game stuck because I'm not going everywhere and every time because I'm stuck and I don't move anymore. ได้เวลาใช้งานสีแดง <laughs> คุณป๊อปปี้โบบอกบ้องข้าวหลามอีกแล้ว เฮ้ยไออีฮาเอาไงกับมันดีวะเนี่ย โอ้ยเชี่ย thank you
ฝันดีทุกคนอย่ามัวแต่โฟกัสกับบ้องข้าวหลามกันนะ
ขอบคุณคุณแอดมินพลอยด้วยนะครับสำหรับบ้องข้าวหลามนะครับผมอ๋อระบบไฟนั้นแล้วก็ไอ้นี่ก็เรียบร้อยโอ้เฮ้ยมียาพิษว้าวนี่เราก็จะได้มีวิธีการฆ่าที่หลากหลายนะครับอุ้ย หาตกใจมาลอยมาเป็นผีเลยเวน โอ้ยเชี่ย thank you เฮ้ยเชี่ย โอ้โห
เอาสักหน่อยไหมเอาสักหน่อยไหมไม่ทันใครช้าจะกอดไหมนะนโม
<laughs> ชาจะกอดไหมนั้นนะโม อันนี้แล้วก็เปิดเฮ้ยเชี่ย thank you โอ้โหมากันทีๆเลย โอ้โห มาแบบ
อ้ามอาอ้าปากอาโม
กระปิดกระปอย โอ้ยเชี่ย thank you ไม่ต้องเล่นอ๋อขาดอีก50นะครับคุณ
อันหน่อยร้อย
Power Zone สำหรับค่าข้าวหลามคุณพลอยนะฮะโดค่าข้าวหลามมาเพิ่มหน่อยฮะมันยังไม่ครบเลยนะฮะคุณ Power Zone นะ โอ้ยเชี่ยเต็ง โอ้ยเชี่ย
มามวยกันบ่เอากันปะป๋องข้าวหลามเจ้าอาเอากล้วยบ้างอาเอาประหามาเป็นตัวตัวอย่าไข่
อ่ะ ไปมามาอู้ภาษากำเมืองกันแล้วตอนนี้ไอเราก็งงเลยสินี่เขาคุยอะไรกันอู้อันหยังกันบ่ฮู้เด้อนี่ <laughs> โอ้ เอาไว้ฟาดคนได้เดี๋ยวถ้าใครเดินผ่าน เดี๋ยวบุ๊บนี่พี่มาลองหน่อยพี่ มาลองกับผมหน่อย ผมมีอะไรจะเล่นด้วย นี่ ไอผมว่าต้องมีอะไรให้เล่นกับพวกน้ำอ่ะเกี่ยวกับน้ำโอ้ยเหี้ยน้ำยงน้ำยา แดดดี้อู้กับเมืองบ่เป็นเด้อ <laughs> บ่เป็นเด้อเจ้า โอ้ยเชี่ย thank you ไม่มีอะไรมากนอกจากคำว่า ขอบคุณสำหรับค่าข้าวหลามครับคุณโอเวอร์ซูนครับโอเคมือนี่เล่าสิว่า เฮ็ดบองข้าวหลามให้ แอดมินพ่อยของเราได้ มัมมัมเด้อเจ้า <laughs> อุ้ยเชี่ยหัวขาดเลยอ่ะ ยังโหด <laughs> มึงจะสงสัยอะไรกันนักกันหนากูอยากรู้ มึงจะเฮ้อฮาเฮ้อฮาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยไฟช็อตว่ะอ๋อเปิด2ระบบโอ้ยเหี้ยแล้ว ต้องให้มันไปนู่นเนี่ยต้องเปิดใหม่ สนุกละงานนี้ สวัสดีจ้า เปาะ อย่างนั้นแหละครับ Thank you very much cheat อ๋อนี่คือแผนที่เราตั้งใจจะทำตั้งแต่ตอนช่วง intro ของด่านนี้เรียบร้อยเอาสารเคมีเข้าไปทิ้งในบ่อประปา นะในบ่อประปาแล้วก็ให้ชาวบ้านแดกแล้วก็ตายหากันซะให้หมดไอ้พวกเวร คุณพระพุทธซูนบอกจบได้จบนอนได้นอนนะครับผมโย่คุณโคศกคิงนะครับผม โอ้ยโอ้โห มึงดึงกูแบบมึงเปิดโปรอ่ะ ไอ้ชิบหาย Double kill เอ้ยมียาพิษอยู่แจ๋วมาโลดมาโลดแสบๆเด้อแสบๆโอ้โอ้นี่แผนผัง ห้อง control อู้ Jesus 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 อ้าว what กูฆ่าใครวะ เอออย่างงั้นอย่างงั้น แจ๋วมากแจ๋วมาก ไม่ต้องมาทำเสียงเข้มเสียงหล่อ อีกแล้ว ไม่เป็นไร มี plan 2เสมอ คนเราต้องมีแผนสำรองไว้นะครับผมอย่างงั้นอย่างงั้น burn baby burn กันเลยทีเดียวเรียบร้อย หิวเหลืองหรือแดงฮะเอาเหลืองก็พอ ให้มีเหลือผลงานไว้บ้างเถอะโอ้ หมาป่าเดียวดายครับผม ก็มีอะไรบ้างว่าอ๋อมีเพลิง วางเพลิงครับ จัดไป เอาเฮียหมดหมด น้ำมันหมด ไอ้ซาดน้ำมันหมด รู้สึกว่ายิ่งไฟเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งแหลกเท่านั้นครับ ที่คุณเห็นว่าเกมที่คุณเห็นว่าไลฟ์แหลกไม่ใช่อะไรครับเกมแหลกด้วยครับ เพราะว่าตอนนี้เพลิงมันเยอะเกินไปนะฮะ มาบำเพ็ญประโยชน์สักหน่อยสิคุณพี่ อย่างนั้นแหละครับพี่ อ้าวอ้าว holy shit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  มาเถอะครับป้า มาเป็นตัวล่อให้กับผมซะดีๆกูยอมแพ้ กูยอมแพ้แล้วโอเคป้าขอโทษป้าลืมไปว่าเราบังคับให้มันทำอะไรก็ได้นี่มันทำให้มันกินทำอะไรก็ได้นี่หว่าจัดไป รสชาติมันไก่ มาสังหารคนอย่างเดียวหรือมันลืมเผาทั้งอาคารให้ตายทั้ง น่าจะเป็นอย่างที่สองแล้วแหละครับอุ๊ไป แต่ตายไปซะมึง เรียบร้อยนะพี่หมอนะ โอ้โห คว้าทีเดียวเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมแล้วเก็บไว้กันแล้วกัน โอ้ยเชี่ย thank you shit สวัสดีครับ โอ้โห โอ้โดนตัวไม่ได้ด้วยอ๋อ โรยเกลือใส่มันหรือปาเกลือใส่มันนั่นเองครับเพิ่งรู้เหมือนกันนะปีศาจกลัวเกลือเอ้ยแต่มันก็ มีส่วนนะเพราะว่า ฝรั่งอยากเห็นผีอยากรู้ว่าผีเดินไปตรงไหนก็ให้โรยเกลือไว้แล้วผีมันจะ อย่าบอกนะว่าตายเลยอุ้ย ฮะปีศาจตายได้ด้วย เกลือกระปุกเดียว ปาเกลือใส่ปุ๊บ ผีออก นี่พี่หมอเป็นอะไรครับเนี่ยถ้าสมมุติว่าผมจะ <laughs> โอ้ Triple kill ครับ ตายได้รับไอโอดีนเยอะเกินไป สงสัยนะคุณจอม แดกเกลือเยอะเกินไปโรคไตถามหาฮะปีศาจแม่ง แพ้เกลือนะครับผมโรคไตแดก ปล่อยฝูงตั๊กแตนอ๋อเป็นแบบเหมือนแบบแลบเพาะพันธุ์ตั๊กแตนนะเอาง่ายๆแล้วทีนี้เราก็ปล่อยแล้วตั๊กแตนก็ไปแดกข้าวชาวบ้านชาวบ้านก็ อดตาย นะครับ รู้สึกว่าเราจะเครียดแค้นกับคน เอาละเสียงแต่มาแล้วผม save ก่อนเลย Head back to the main road ไปที่ จบ ขอบคุณทุก donate ด้วยนะครับผมที่ donate เข้ามานะฮะโดยเฉพาะคุณ Power Zone นะครับผมที่เป็น top donate สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมโอ้โหโดกันไม่หวาดไม่ไหวกะไม่ให้พักกันเลยทีเดียวเชียว ขอบคุณสำหรับค่าข้าวหลามแด่คุณพลอยด้วยนะครับผมคุณ Power Zone นะฮะก็เดี๋ยวไลฟ์หน้าเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่แล้วกัน
Thank you very much, Chris.